โอ้ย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 วิ่ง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  อ้าแพ้เลยพ่อแพ้เลย
ปนด
คุณจูนส่งมา20ดวงอ๋อเราได้ Star Party แล้ว
คงจะแบบว่า ซุปอะเนาะ บันไดน่าจะซุป
ไหนอ้าวลูกๆหายไปไหนหมดแล้ว
น้องเคถ่ายไหมลูก
พี่เขาอยากขี่ม้า อุ้ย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  เดี๋ยวจำผิดเปล่าคนนั้นไม่ใช่พ่อหนูนะลูก จำผิดแน่ๆ วันนี้อาโบ๊ทลูกไม่ใช่พ่อ
หนูบอกพ่อตีว่าไงหาพิธีลงมาแล้ว
พิธีมาแล้ว
ฮะ หนูขี่ไหมล่ะ น้องเกียบ น้องพี่อยากขี่ไหม เรียกยังเนี่ย อยากขี่แล้ว เรียกเขาเลย เรียกยังไงเรียกเรียก ไปเดินมา เรียกไป พ่อขี่กับลูกอ่ะ
ได้
เออเรียก ไง ถามพ่อ นี่เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวถามพ่อก่อนว่าขี่ม้าไหม ขี่ม้าไหม
ครับ ขี่ม้าไหมครับพูดเพราะๆด้วย ขี่
ไม่ถามพ่อ
พิธีมาแล้วพิธีมาแล้ว
อะไรอะไร อะไรหล่นลูก
ขี่ม้าไหม อ่ะป่ะเธอมีเงินอยู่ใช่ป่ะขี่ม้าเดี๋ยวพาลูก อยากขี่ม้า อ่ะป่ะป่ะป่ะ
เราช่วยอะไรเธอไม่ได้นะพี่ทีมันจะอยู่อย่างนี้ตลอด
ได้ได้ได้อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ไลฟ์อันนี้กล้อง
ไอวาสนุกจังเลย
เที่ยวที่ไหนถ้ามีม้าก็ต้องที่หัวหินใช่ไหมคะ
ม้านะไม่ใช่หมา
คุณอุไรเต 1,000 ดวงขอบคุณมากค่ะว้าว อัศวินขี่ม้าขาวพวกเธอ ว้าว
นี่สอนเขาจับ สอนเขาจับหน่อยค่ะ ให้เขาจับตรงไหน
อัญญากับ
น้องจับตรงไหน
ป้าอ้อมกับอาโบสกับอาอ้อมดิเนาะป้าอ้อมเฉยเลย นี่อันนี้พ่อกับแม่ของเขา
ขออีกคนได้ไหม ไม่ได้นะ
มาค่ะผิงใช่ค่ะ
ระวังหมาฉี่ใส่
โอ้อลิซ่า 2,400 ดวงเธออลิซ่าให้เธอแบบ thank you อลิซ่า ว้าวว้าวว้าว ไอวาอยากไปอ่ะ
โอ้อยากไปโอ้อยากไป โอ้อยากไปเหรอลูก
ไม่หรอกไม่หรอกเขาคงทำ อันนี้คือแบบว่าทำให้เขาแบบ ทำให้เขาสะบัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เวลาถ้าเสียงดังๆบางทีน้องเขาอาจจะตกใจได้
อ๋อ
เพราะว่ามันเวลามันมืดแล้วแล้วมีเสียงแบบ
เป็นไงคะ อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดเสียงดังๆ ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังเขาก็จะแบบตกใจ
นี่มันไม่ขี้กลัวเนาะ
เออว่ะอุ้ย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 
แรงมากเลย
บ๊ายบาย ไอวาเธอไอวาเธอสุดยอดมาก
เขาเหรอว่าช้าๆเหรอ
เอาอะไร จะขี่ม้า จะขี่แล้วรอ ทีละคน
อ๋อ Star Party เหรอเขามี Star Party เหรอ ป้าหนึ่งโอเคขอบคุณนะคะ หนุ่มๆไปไหนมาหัวหินค่ะ ไหนนะ คนนี้คือใครคะหมอ อ้อม ค่ะทะเลหัวหินค่ะถ้าเกิดว่าเราเห็นม้านะคะที่นั่นก็คือหัวหินเนาะ ที่พัทยาไม่น่ามีม้าเนาะหมออ้อมเนาะ ไม่มีหรอกเนาะถ้าเกิดว่าเห็นม้าก็น่าจะเป็นหัวหินนะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นม้านะคะ โอ้
อ้าวพี่ อ้าวไว้
พี่ยุไปคนเดียวเลยเหรอลูก ร้อนไหมคะที่นี่อะค่ะเมื่อตกนิดหน่อยค่ะ ได้ข่าวว่ากรุงเทพตกหนักเลยเหรอคะ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อใช่ค่ะมาปุกค่อยน้อยไปนิดนึง ไหนนะพิธีอยู่นี่พิธีกับ หมามี พวกเธอนะ
บอกว่าได้ค่ะถ่ายรูปได้ค่ะยิ้มชูสองนิ้ว
แล้วแต่อารมณ์นะคะ
อย่าคาดหวังว่าจะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะคะ
เพราะว่า
อันนี้หนึ่งในล้าน
คุณพ่อคุณแม่ป้าๆยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะเพราะอารมณ์เขาจะแบบ ถือว่าโชคดี
พี่ทีจะทำอะไรลูก
ไอวะ ไอวะจะลง ฉันว่าแล้ว
เหนื่อยแล้ว
มาขี้มาขี้
ว่ามันเหนื่อยแล้ว
มาขี้
ไปใกล้มากไปใกล้มาก
อัญญาไหมลูกหมดเวลาแล้วใช่ไหม
อัญญาพี่นุชเอาให้อัญญาดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ
ชุดสวยอีกแล้ว
ตัวขาวเขาดูตัวเล็กนะ
เธอระวังนะเธอระวัง
มาเขาอึมาเขาอึเห็นไหม เห็นไหมที่พี่ได้กินน่ะกินอึ
เอาอัญญาเหรอ
นั่นไงนั่นไง
ถ้าเราเห็นมานะคะก็คืออยู่หัวหินนะคะ ป้าปุ๊กสวยจังโหขอบคุณค่ะ
พี่ปุ๊กมี300ไหมขอยืมกันเดี๋ยวเอาคืน
โอนได้ใช่ไหมคะ
ไอไม่มีมือหยิบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันนั่นฮะ
อะไรนะคะ
อาโบมาด้วยใช่
มีสิลูกไม่งั้นเขาจะยืนยังไงอะ
พิธีไปกับพ่อดีไหม
พี่ลองไหม
ลองนะครับ
น้องพี่เอาอีกไหมครับ
พี่ดูชอบ
you try ไหม you try ไหม อ่ะอาโบสแล้วกัน อุ้ย
อัญญาอยากจะเอาตัวนี้
อุ้ยอัญญา
หาโบ๊ทเหรอ
นิดเดียวก็ได้นิดนึงเดินนิดนึง
อัญญา เฮ้ยระวังนะ
พ่ออยู่ก่อน
ป้าปูพรุ่งนี้พี่ใส่ลุงไปหาได้เลยค่ะ
ย่าลูก เดี๋ยวพี่เขาหาให้
พ่อผอมลงมาก พ่อใจดีพาน้องพี่ขี่มาด้วย อ๋อ ก็คือถ้าใคร เด็กใครจะนั่งก็คือต้องพานั่งอะค่ะ ถ้าแบบใครกลัวก็คือไม่ได้นั่งเนาะ อ่ะถือกล้องดีๆหน่อยป้าปุ๊กได้ค่ะคุณสายรุ้ง ขึ้นได้ขึ้นได้
ไม่อยากขี่
เอาป่ะมิลินป่ะมิลินเอ้ยมิลินอยากขี่ ป้าปุ๊กเดินหน่อยค่ะ เดินตามเข้าไปเหรอคะ
บ๊ายบาย
ไอวาไม่กลัวเลยใช่ อ่ะ เอา bye bye พิธีขี่หลังหมามีค่ะใช่ ตอนนี้พิธีขี่หลังม้าอยู่นะคะ หมามีค่ะหลังม้า
บ๊ายบายใครคะ บ๊ายบายใคร
ว่าไงลูก
พ่อหรือเปล่า ม้าเหรอบ๊ายบายใครนะ ม้า อ๋อม้า แล้วไหนมามีอ่ะมามี
ชอบป้าปุ๊กป้า จริงหรือเปล่าเธออย่ามานะ
ไม่เอาน้องพีมือมันเลอะแล้วลูก
นะคะป้าปุ๊ก อ๋อค่ะ
ดู ใช่แล้วเปล่า อยู่ข้างหลังนู่น พี่เอ้ยมือเลอะหมดแล้วลูก
มายังมายัง
อยากเล่นเนื้อทรายอะเราอะฮะ
น้องพีจะเล่นทรายเหรอลูกถามหมามีก่อนนะลูก
เล่นไปแล้วจ้ะไม่ต้องถามจ้ะ
อ๋อเหรอ
ผ่านแล้วจ้ะ
เขาบอกบางพลีฝนตกหนักมาก
มา น้องพี่เขาจับทรายไปแล้วอะ
I was so brave good girl ว้าวพ่อมาแล้ว
พอไม่จับแล้วน้องพีเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นรถเลย อยู่นี่แล้วกัน
นี่ไงผู้ชายขี่ม้าขาวออย
พ่อไปไหนล่ะ
ผู้ชาย
ถือข้างถือข้าง ได้ไหมพี่อ้อมได้ไหม
ขอบคุณมากค่ะ ครอบครัวอบอุ่นขอบคุณนะคะ
ชอบเลย อยากจับได้ไหมคะจับได้ไหม
อ๋อเขาจะกลับโรงแรมไม่ใช่โรงแรม
นั่งถ่ายรูปไหมลูก เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปไหมคะพี่อ้อมมิลินได้ถ่ายรูปแล้ว
หมออ้อมถ่าย
คนนี้ชอบขี่ม้าค่ะ
มิลินเขาอยากจับ
ชอบขี่ม้ามากเลยค่ะ
มิลินทำอะไร
ชื่อลาเต้แต่ว่าตัวขาวเขาบอกว่าเขาผัดขน มีคนบอกว่าถ่ายดีๆป้าปุ๊กหมายความว่าไง ป้าปุ๊กถ่ายอะไรวะ น้องบัวอยู่ไหนอะ น้องบัว เดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์เปล่า ไลฟ์กี่โมง ไลฟ์ที่ไหน ไลฟ์ที่ TikTok พูดได้นี่ในเพจ เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์ขายของนะเข้ามาดูเราขายของกันด้วย มีคนบอกให้เราพาเธอขี่มั่ง <laughs>
ชอบกันใหญ่นะ
ว่าไงนาวี
สนุกดีดูเด็กๆชอบม้ากันทุกคนเลยนะ นนตั้มก็ขี่ละ
<laughs>
มีคนบอกป้าปุ๊กแต่งตัวน่ารักชมทำไม ชอบป้าปุ๊กแซบและสนุกมากค่ะ
นี่ฉันดูแลน้องพีของพวกเธอแล้วนะ ดูแลมากเลยเนาะ
มามีคุยอะไรอยู่อ่ะ คุยอะไรอยู่อ่ะ
แม่จะมาทำมา
ไอ้วะ เอาอัญญาเหรออัญญา อัญญาชอบขี่ม้าไหมลูก
ขี่ม้าป่ะ ขี่ม้าเนี่ยขี่ม้า
ยิ้มเก่งจังเลยไอวาวันนี้ แม่จ่ายเงินค่าอาหารยังอ่ะแม่
ว่าจะเอาม้าไปบ้านได้ไหม
อะไรนะ
ไม่ได้หรอกเขาก็ฉี่เขาอยู่ข้างนอก
ขี่ม้าไหมวะ
บอกเขาดี
ขี่ม้าไม่บอกพ่อสิ
ชอบขี่ม้า
อ๋อที่ตรงนู้น เอามา หมุนไปหมุนไป
แม่เขาจัดการค่าอันนี้ไปยังค่าอาหาร แม่ค่าอาหารจัดการไปยัง โอเคไหม โอเคนะแม่ชอบนะ โอเค
แต่ตัวนั้นก็ตัวใหญ่
คุณตาเอาไม่จบไม่จบจ้าไม่จบจ้า
ฮะ ตาจะขึ้นอีกเหรอ
ทีมเราว่าเอาเด็กขึ้นไหมพี่เหนื่อยแล้วมั้ง
ขึ้นรถใช่ไหมไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปไลฟ์ใน TikTok นะครับ ป่ะ
เดี๋ยวนี้เบา
โอเคอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใน TikTok อ่ะพูดอีกทีนึง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราไปไลฟ์ TikTok กันต่อ บ๊ายบายครับ